สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศ สู้ๆครับผมหอบเงินหอบทองกลับบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อแม่นุชหรือซ้อนุชของเราครับพี่น้อง โพสต์แบบนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ซ้อนุชถึงได้มาโพสต์แบบนี้ประกาศออกมาแบบนี้หมายถึงอะไร ลองคิดดูพิจารณาเอาครับพี่น้อง ไม่ใช่สาวน้อยร้อยล้านนะ ซ้อนุชบอกว่าหรือแม่นุชบอกว่าสาวน้อยพันล้าน ป๊าด ถ้าไม่เกิดขึ้นจริงซ้อนุชเราบ่โพสต์เด้เพิ่นสิบ่โพสต์แนวนี้เด้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ นี่คือลูกสาวผู้มากบารมีจริงๆ ก่อนที่สิไปว่าอย่างสั้นสิเอาไปเบิ่งตัวอย่างว่าผู้มากบารมียังไงเอาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง
ลูกๆมาพึ่งบารมีนะครับ ครับขอบคุณมาเลยครับ ว้าว ป้าปาโจป้าปาโจ ไอ้มีคนชื่อโจใจดี บอกคิดว่าพ่อ
พี่โจก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเคโอเค
อันนี้ป้าปาโจ ชื่อโจเหมือนกันหล่อใจดีเหมือนกัน
ป้าป๋าโจนะคะ เป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ ว้าว
อันนี้ป้าปาโจ
น่ารักมากเลยค่ะ
เป็นจังไหน นี่คือคือน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ในต่างแดนต่างประเทศครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเอามั่นครับพี่น้องในประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ทั่วประเทศเห็นให้เห็นตลอด ความรักความเมตตาที่ทุกคนและ เอฟ ซี ทุกคนทั่วประเทศมอบให้ ไม่แปลกใจเลยที่ซ้อนุชจะมาโพสต์แบบนี้ประกาศออกแบบนี้ว่าสาวน้อยพันล้าน ไม่ได้ประกาศไม่ได้ใช้คำว่าสาวน้อยร้อยล้านนะนี่คือสาวน้อยพันล้าน ผู้มากบารมี หลักฐานเชิงประจักษ์เล็กน้อยเอาดู สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอะไรเกิดขึ้นบ้าน ซื้อรถซื้อเรือซื้อบ้านทุกอย่างคือเหมือนทุกอย่างมันเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาไหลไหลเข้ามา นี่สิคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นี่คือบุคคลที่มูลค่ามหาศาล ถ้าเปรียบเทียบนักฟุตบอลก็นักฟุตบอลระดับโลกคือค่าตัวระดับพันล้านเลยนะ นี่คือค่าตัวมหาศาลมูลค่าของบุคคลคนแต่ละคนไม่ธรรมดาครับพี่น้องหลายคนบอกว่าเอ้าเขาซื้อนักเตะไปยังขึ้นซื้อกันเป็นพันล้าน เพราะนักเตะคนนั้นสามารถสร้างมูลค่าให้แก่สโมสรของเขาได้ นี่ก็เหมือนกันหลาน้อยนี่ เป็นบุคคลที่มีมูลค่ามหาศาล ที่สร้างหลายๆสิ่งให้เกิดขึ้นประจักษ์สายตาแก่คนทั่วประเทศทั่วโลกครับพี่น้อง นี่คือความปังนี่คือความสุดยอดของหลาน้อย ไม่ต้องไปพูดถึงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปอ้างอย่างนั้นอย่างนี้หลักฐานมีให้เกิดขึ้นทุกวันแต่ละวันมีให้เห็นทุกวัน ตั้งแต่หลาน้อยเข้ามาสมัครจนถึงทุกวันนี้ อะไรเกิดขึ้นบ้าง เอาแค่รายได้ที่เกิดจาก YouTube แต่ละช่องทุกช่องที่ถ่ายหลาน้อยทั่วประเทศเนี่ยเอามารวมกันดูเป็นเท่าไหร่แล้ว ไม่ธรรมดาไหนจะงานแสดงงานจ้างรายการทีวีหลาน้อยไปประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นอย่างไรครับพี่น้อง ของแท้คนในประเทศญี่ปุ่นเขาแบบ สุดๆอะครับพี่น้องให้การยอมรับ จากคลิปเป็นยังไงครับพี่น้อง ไปเลาะญี่ปุ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ดูเอาที่ล่ะ เอฟ ซี ที่ตั้งหน้าตั้งตารอ ผมไม่ ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าเกือบทุกประเทศที่สามารถจ้างหลาหน่อยไปเอา ในยุโรปนี่เอาลองเบิ้งที่ล่ะ ผมเชื่อเลยแต่ละประเทศนี่ให้การต้อนรับสุดๆอ่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ซ้อนุชว่าบอกว่าเฮ้ยสาวน้อยร้อยล้านก็ดูเอาที่ล่ะ ดูจากคลิปที่ล่ะ ทุกคนให้การต้อนรับ เอฟ ซี หลาน้อยที่ติดตามหลาน้อยว่าสองมือหู้ดีเลย ไปงานโอ้ยเขายืนเขาป้อนให้ครับพี่น้อง นี่แหละครับผมจะบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนมองเห็นว่านี่คือสาวน้อยพันล้านเลยครับพี่น้องและผมก็เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นต้นคลิปตั้งแต่ช่วงผมทำคลิปใหม่ๆนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะพาพ่อจับเงินร้อยล้านหรือจะพาพ่อจับเงินพันล้าน นี่คือสุดยอดของสุดยอด ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่น้องการดูแลการปกป้องหลานหน่อยผมมองเห็นอยู่บอสโจเราดูแลลูกสาวเราดีครับพี่น้อง ถ้าผมจะไม่เจาะลึกรายละเอียดถึงแต่ว่าถ้าใครติดตามและดูคลิปตั้งแต่เมื่อวานจะเห็นพ่อโจเล่าสิคอยเบิงลูกสาวคอยแนะนำคอยเบิงสถานการณ์เพราะเพิ่นเคยเคยเหตุงานเคยทำงานอยู่ต่างประเทศจุดนี้เพิ่นมองเห็นภาพเลยอยู่แล้ว ว่าในร้านอาหารเขาทำยังไงอะไรไงจากประสบการณ์ที่มีคอยปกป้องหลานหน่อยผมกับนางเบิงว่าโอ้เรากับเบิงลูกสาวดีครับพี่น้องนี่คือเอาประสบการณ์ปกป้องช่วยเหลือลูกสาวครับพี่น้องนี่คือความสุดยอด หลาน้อยไปญี่ปุ่นรอบนี้ผมเชื่อเลยว่าทุกคนทั่วประเทศมีความสุข และหลาย ๆ ท่านมองเห็นภาพอะไรหลาย ๆ อย่างว่า นี่ไม่ใช่มโน สมัยก่อนว่า โอ้ยมโนแต่ในประเทศไทย มีดีอะไรดังจริงเหรอ พูดไปได้ไง เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกเพิ่นว่าเป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง นี่คือการออกนอกประเทศครั้งแรก ผมเชื่อเลยว่าถ้ามีโอกาส ร้านอาหารหลาย ๆ ร้านที่อยู่ต่างประเทศพร้อมที่จะติดต่อมาถ้าเดินทางไป นี่แหละถึงเขาถึงบอกว่าดังทั่วโลก ยูทูบเบอร์ทั่วโลกมาทำอะไร ทุกคนรู้ เพลงติดอันดับโลก YouTube ธรรมดาที่ไหนล่ะ นี่คือของจริงของแท้ครับพี่น้อง พูดพูดด้วยหลักฐานไม่ได้พูดด้วยการมโน สิ่งที่เกิดขึ้นให้การยอมรับทั่วโลกทั่วประเทศ ให้การยอมรับ ไปที่ไหน เอฟ ซี ก็ติดตาม เป็นบ่ครับพี่น้อง ไปไซเขาก็ติดตาม ไปไซกับอาญะไปไซกับติมไปยะไปไซกับติม ผมเชื่อเลยว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เปิดวงรอบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ผมว่าต้องอลังการบ่อลังการบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าการโชว์ของปีนี้ นั่นคือการจ้างในปีต่อไป หรือปีถัดๆไป โชว์ดีงานเขาโชว์ดีงานเขา รอดูเพลงที่จะปล่อยมาใหม่นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเพลงมาใหม่ปังไปอีก โอ้ยบ่ต้องพูดถึง งานจ้างไหลจวบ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 เข้ามา ทุกอย่างมีวันและเวลา หลาน้อยจัดสรรให้เห็นแล้วว่าทุกอย่างมีเวลาพอเวลาสิได้จับเอง ขอให้คิดดีทำดีกับหลาน้อยว่าธรรมดา ยกตัวอย่างใครที่คิดดีด้วยหัวใจ พ่อกรรชัยครับพี่น้องพ่อกรรชัยคิดดีทำดีกับหลาน้อย เบื้องที่เราเราได้อย่างแหน่ที่เกิดขึ้น ลาภลอยกับพ่อแห้งแล้ว ช่อง YouTube กันไหลเขาไหลเขา เพราะอะไร นี่คือพ่อฮักของหลาน้อยพ่อกรรชัยคือพ่อฮักของหลาน้อย ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนดูทุกคลิป ลาภลอยเราก็ลอยมาสุมือสุมือ นี่คือแกคิดดีทำดีไง แต่บางคนเอา มีคนโอนมาลัยมาช่วยขนาดนี้ ยอดเป็นแสนๆนี่ รวมกันเป็นกี่ล้านแล้ว อาจจะคิดงึกงักเก็บไว้เพราะกรรชัยบอครับ มาเท่าไหร่ให้เท่านั้น ความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของพ่อกรรชัยเฮ็ดให้เล่าปังหอดสุมือนี้ นี่คือของจริงนี่คือของแท้พิสูจน์ทราบไปแล้ว ขอให้คิดดีทำดี สิ่งที่ดีก็ตามมาครับพี่น้อง หลายท่านเข้าไปติดตามหลาน้อย เข้าไปเชียร์หลาน้อยถ่ายคลิปหลาน้อย เห็นไหมนางเอกออมแอมถ่ายคลิปเป็นไงยอดวิวยอดปังไหม ปังสุดๆ สิ่งที่คนทุกคนขอร้องมีอย่างเดียว ผมเชื่อเลย เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยทั่วโลกคิดเหมือนกันกับผม ทายลาน้อย ได้ยอดวิวจากลาน้อย ก็อย่าลืมปกป้องลาน้อยด้วยหัวใจเหมือนกัน เวลามีโอกาสมีอุปสรรคออกมาช่วยกันปกปักรักษาลาน้อย ด้วยความจริงใจ แม่นบอกครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราที่จะทำได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราและหลาน้อยไม่เหมือนกัน หลาน้อยเป็นคนไม่เหมาะที่จะมาต่อล้อต่อเสียงกับใคร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผมเชื่อเลยความคิดทุกคนคิดเหมือนกันกับผมว่า ถ่ายได้ไม่เป็นไร มีโอกาสอย่าลืมปกป้องหลาน้อยด้วย อย่าให้ใครมารังแก สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ